สนับสนุนโดย ซี ดี ที Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมลดทั้งตึก สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม ที่ตึก ซี ดี ที ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย
ก็พบ
ที่ห้องประชุมพันท้ายนรสิงห์นะคะศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร นายนริศ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เข้าประชุมหารือเพื่อให้ความช่วยเหลือนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เครนถล่มบนถนนพระรามสอง โดยมีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจปลัดจังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร นายมนตรีวงศ์วิวัฒน์รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสมุทรสาคร ผู้แทนกรมทางหลวง ร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุล นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร พันตำรวจเอกพิเชษฐ์พงษ์แจ้งค้ายคม ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาคร พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ และบริษัทผู้รับเหมาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมทั้งนี้ในที่ประชุมนะคะทางด้านของนายนริศ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการติดตามสอบถามเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตทั้งหกราย ซึ่งเป็นคนไทยสองราย กับแรงงานข้ามชาติสี่ราย และผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเก้าคนค่ะ ซึ่งเป็นคนไทยสี่คนกับแรงงานข้ามชาติห้าคน เพราะว่าต้องการให้ทุกภาคส่วนนั้นเร่งรัดการมอบเงินให้แก่ครอบครัว หรือว่าทายาทโดยชอบของผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งในส่วนของภาคเอกชนก็มีสองบริษัทนะคะที่เกี่ยวข้องโดยตรง คือบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่จำกัดที่เป็นผู้ทำสัญญารับเหมาก่อสร้างจากกรมทางหลวง และเป็นผู้ว่าจ้างบริษัท พี เอส ซี ไอ Construction จำกัดให้ผลิตชิ้นงานตามสัญญา ส่วนบริษัท พี เอส ซี ไอ Construction จำกัดนะคะเป็นบริษัทนายจ้างที่ว่าจ้างคนงานก่อสร้างทั้งหมดให้ผลิตงาน ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตทั้งหกราย ทางบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่จำกัดได้มอบเงินให้รายละหนึ่งล้านบาท โดยในส่วนของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทย คือนายอภิวัฒน์พระพันทางอายุ สามสิบ ปี กับนายสุทัศน์บุญเรืองอายุ สามสิบเอ็ด ปี ทางบริษัทได้มีการประสานให้ญาติมารับเงินเยียวยาที่กรมทางหลวงกรุงเทพ ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นแรงงานสัญชาติเมียนมานั้น ต้องรอผลการรับรองจากทางกงสุลของสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยก่อน ว่าผู้แสดงตนยื่นรับเงินเยียวยานั้นเป็นญาติโดยตรงของผู้เสียชีวิตจริง จึงจะมีการนัดหมายวันเวลาและจัดมอบกันต่อไปให้ครบทุกคนขณะที่ในส่วนของทางบริษัท พี เอส ซี ไอ Construction จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทนายจ้างของผู้เสียชีวิตนั้น เบื้องต้นได้มีการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการส่งศพกลับบ้านทุกราย และมอบเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ให้แก่ทายาทของนายสุทัศน์บุญเรืองอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนของนายอภิวัฒน์พระพันทางอายุ สามสิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครพนม ได้มอบเงินเยียวยาไปแล้ว ห้าหมื่น บาท และจะมอบให้อีก สองแสน บาท ส่วนทางด้านของแรงงานเมียนมาที่เสียชีวิตนั้นอยู่ระหว่างการหารือในเรื่องของจำนวนเงิน และก็ต้องรอการยืนยันจากทางกงสุลเช่นเดียวกัน ขณะที่ผู้บาดเจ็บทางบริษัทนายจ้างบอกว่าได้ให้การช่วยเหลือเรื่องค่ารักษา พร้อมไปเยี่ยมเยียนและมอบเงินทำขวัญให้แก่ทุกคน นอกจากนี้ทางด้านสำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะพบว่าคนไทยที่เสียชีวิตเป็นผู้ประกันตนในระบบจึงสามารถดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อมอบเงินเยียวยาให้แก่ทายาทผู้มีสิทธิ์โดยชอบธรรมได้โดยทายาทของนายอภิวัฒน์จะได้รับเงินจากประกันสังคมจำนวน หนึ่งล้านสองแสนเก้าพันเจ็ดสิบสามบาทสามสิบหกสตางค์และทายาทของนายสุทัศน์จะได้รับเงินจากประกันสังคมรวม หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยหนึ่งบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์นอกจากนี้ทางด้านนายสุทัศน์ยังจะได้รับเงินจากบริษัทประกันภัยอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทแปดสิบห้าสตางค์โดยหลังจากนี้ก็จะได้มีการมอบเงินเยียวยาให้ได้พร้อมกันทั้งสองรายส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นคนไทยทั้งสี่คนนะคะทางด้านกองทุนเงินทดแทนจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเต็มจำนวนกรณีรักษาที่โรงพยาบาลรัฐและรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลไม่เกินหนึ่งล้านบาทแก่ผู้รักษาโรงพยาบาลเอกชนแต่สำหรับแรงงานข้ามชาติที่เสียชีวิตทั้งสี่รายนะคะแล้วก็บาดเจ็บอีกห้ารายนั้นจากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่าเป็นผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมอีกทั้งจากการตรวจสอบในระบบของสำนักงานจัดหางานจังหวัดก็ไม่พบว่าเป็นผู้ที่ได้ขึ้นทะเบียนขออนุญาตทำงานหรือทางตม.สมุทรสาครก็ไม่พบว่าเป็นบุคคลที่ขออนุญาตเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยดังนั้นในเรื่องของการช่วยเหลือจึงต้องมีการพิจารณากันอีกครั้งแต่เรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตามกฎหมายที่ถืออยู่ในมือของแต่ละหน่วยงาน
ช่วยเหลือเงินทั้งในส่วนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกล่าวด้วยว่าการประชุมในครั้งนี้เพื่อต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บให้เร็วที่สุดซึ่งในส่วนของภาคราชการนั้นนะคะคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าก็จะมีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บโดยจะนัดหมายให้มารับที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครแต่สำหรับทางภาคเอกชนนะคะก็จะมีการมอบเงินผ่านกงสุลเมียนมาโดยนัดมอบเงินกันที่กรมทางหลวงและภายหลังจากภารกิจนี้เสร็จสิ้นลงค่ะก็จะมีการเรียกผู้แทนทั้งจากส่วนราชการบริษัทก่อสร้างทางและผู้แทนของกรมทางหลวงมาประชุมหารือเกี่ยวกับสภาพของถนนพระรามสองทั้งในด้านปัญหาความไม่ปลอดภัยบนถนนพระรามสองที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและการแก้ไขปัญหาจราจรอย่างเร่งด่วนที่สุดเพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้อีกค่ะ
นะครับรวมถึงค่ารักษาพยาบาล ในเป็นจำนวนเงินที่สูงพอสมควร นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคราชการนะครับของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย โดยเฉพาะหน่วยงานในส่วนของประกันสังคม